ชุมชนหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียน มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ปี 2555 สาขาวิชางานช่างดั้งเดิมคือ ชุมชนบ้านบาท กลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ชุมชนนี้รวมตัวกันสืบทอดการทำบาตรพระเป็นอาชีพ มาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นเพียงชุมชนเดียวที่ยังอนุรักษ์การทำบาตรด้วยมือ ตามกรรมวิธีโบราณไว้ บาตรของชุมชนบ้านบาตรจึงมีคุณภาพดี ทนทาน และรูปทรงที่ถูกต้องตามพระวินัยของสงฆ์ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย